สวัสดีครับพบกับผมในรายการคนเดิมกับ fillGaming อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอน ทำจุดสีขาวที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับ วิธีการง่ายๆครับก็วิธีการตั้งค่าครับ นี่ครับแล้วเลือกทางเลือกผู้พัฒนาครับ และ กดแสดงสัมผัสครับแล้วมันก็จะมีจุดสีขาวๆแบบนี้ครับ ขึ้นมาให้เราเห็นกันนะว่าเรากำลังแตะอยู่จุดไหนใช้ในการเพื่อเราลงคลิปนะครับ เนี่ยสมมตินี้ฟุบกดตรงนี้ตรงนั้นนะอ๋อส่วนอีกอันนึงนะครับแสดงตำแหน่งตัวชี้ครับนี่ครับ มันก็แค่แบบแสดงตำแหน่งเนี่ยนี่ นี่ ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะครับ ส่วนวิธีการทำให้เออเดี๋ยวลืมปิดลืมปิด ส่วนเกี่ยวกับทางเลือกผู้พัฒนาของใครไม่มีนะครับ กดไปที่เกี่ยวกับนี้นะครับ แล้วก็กดหมายเลขรุ่นครับรัวๆเลยครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ กดในนี้แหละไม่รู้อันไหนสักตัวครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ถ้ารูปผู้พัฒนาก็จะโผล่มานะครับ อืม ดูว่าเวอร์ชันของเรา นี่อ๋อครับ นี่ครับกดไปที่หมายเลขรุ่นนะครับ แล้วมันจะเขียนว่าไม่จำเป็นเปิดผู้ โหมดผู้พัฒนาอยู่แล้วนะครับ อืมนี่ครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการให้ผมสอนเกี่ยวกับอะไรนะ ก็บอกมาได้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ